สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่าน วันนี้เรามาบันทึกเสียง <coughs> ประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญตอนที่ 22 นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวที่ เคยได้พิสูจน์ทราบหรือว่า มีญาติธรรมเกิดความสงสัย นะครับ สวัสดีครับครู
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 บันทึกไว้หน่อยเพราะจะได้รู้ว่าพูดเมื่อไหร่นะครับ เอาวันนี้จะคุยเรื่องอะไรกัน
ก็ปัจจุบันเนาะเราพูดถึงเรื่องสังคมก่อน เมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้นบุคคลที่ เมื่อสังคมเปลี่ยนไปวัตถุทางโลกเข้ามามากขึ้นเรื่องของศาสนา ก็เริ่มเสื่อมถอย การทำมาหากินของคนมากขึ้นอดอยากเรื่องปากเรื่องท้องมันสำคัญกว่า เรื่องศีลเรื่องธรรมก็จึงได้ห่างกันไปคราวนี้มันเกี่ยวข้องกันก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อบุคคลห่างไกลวัด ก็เริ่มที่จะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัด บางครั้งเนี่ยการกระทำบางอย่างก็เป็นบาปติดตัวกับผู้คนที่ไม่รู้ในการไปทำบุญแม้กระทั่งบางครั้งทำบุญได้บาป นั่นคือการปรามาสครับปรามาสก็คือหมายถึงปรามาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทุกๆอย่างครับครู
ก็มีจริงๆ แต่จริงแล้วเมื่อสักกี่อาทิตย์ละ3อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็
ราวๆนั้น
มีท่านมา ก็เป็นท่านไหนผมก็ไม่กล้าถามเพราะว่าการที่ต่อจิตเข้ามานี่ มารยาทอย่างหนึ่งที่ถูกสอนไว้คืออย่าถามว่าท่านเป็นใคร นะ ท่านก็มาบอกว่าเตือนบอกว่าห่วงเด็กๆมันนะครับนี่หมายถึงที่ตรงโรงเรียนนะ เพราะว่า เวลาสวดมนต์เนี่ย มีไม่กี่คนสนใจนอกนั้นก็พนมมือแล้วก็คุยกัน นะครับ ท่านก็บอกว่าสงสารเด็กมัน มันมีบาปที่จะต้องลงนรกโดยที่มันไม่รู้ คือระหว่างที่เขาสวดมนต์เนี่ย ถ้าคุยเนี่ย เท่ากับกำลังปรามาสนะสวดมนต์นี่ก็เหมือนปรามาสพระธรรมนะ
เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
ก็ มันก็มีเหมือนกันที่ท่านบอกเพิ่มมาก็คือว่าไอ้ตามงานสวดศพเนี่ย ชอบเป็นกัน ท่านก็สงสาร
ประจำครับครูเพราะว่าบางทีพระเริ่มสวดหรือว่าพระเริ่มเทศเนี่ย คนก็จะเริ่มแล้ว คุยกันเป็นกลุ่ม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 
เนี่ย
คือพอพระหยุดหยุดตาม แต่พอพระสวดคุยตาม
ให้สวดแทนถ้าจะดีนะอย่างเนี้ย
แต่ไม่ได้สวดครับคุยกันเรื่องคนอื่นแถมบางครั้งเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอีก
นะ
คือเรื่องของบุคคลอื่นใส่ร้ายกัน
ท่านก็ห่วงตรงนี้ นะครับไม่ว่าทั้งเด็กผมในโรงเรียนหรือว่า พวกตามวัดตามวาหรือตามในพิธีสงฆ์ที่กำลังทำกันอยู่ถ้ามีสวดมนต์เนี่ย แล้วคุยกันท่านบอกว่า คนมันไม่รู้ว่าผิด ว่ามันบาปขนาดไหน ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าพวกเนี้ยโดนอะไร นะครับ
นี่แค่คุยใช่ไหมครับ
เนี่ยคุยท่านห่วงไงคือคนมันผิดกันเยอะโดยที่ไม่รู้ว่าผิด ท่านบอกว่าถูกเอาหอกแทงปาก นะเสร็จแล้วก็ปาดแบะจนกระทั่งแก้มฉีกขาดออกเลยนะแล้วหอกนั้นก็แทงทะลุไปถึงท้ายทอย นะผู้ผ่าปากอะ ท่านบอกพวกนี้ถูกโดนเอาไปผ่าปากกันเป็นแถวหมด
ครับ
นะซึ่งถามว่า มันหนักไหมท่านก็บอกอันนี้โทษไม่หนักนะ แต่สำหรับมนุษย์ที่ได้ยินถ้าผ่างี้หนักนะ สำหรับเราก็บอกหนักนะผ่าปากแบะเลยเนี่ย
แค่นี้ก็ทรมานแล้วครับ
มันไม่ใช่รอบเดียวมันหลายรอบอะ อยากจะฝากบอกเขาไว้ก็เพราะว่า เดี๋ยวนี้เราไปตามงานศพเราก็จะเห็นกันนะ มีส่วนหนึ่งก็คือ นั่งพนมมือฟังพระ อีกส่วนหนึ่งก็ แอบนั่งคุยกันมือก็พนม มีทั้งคุยเบาคุยดังก็แล้วแต่นะ ก็เลยถามท่านถ้าอย่างนี้ถ้าเขาจะคุยกันทำไง ท่านก็บอกก็จงไปให้พ้นบริเวณนั้นซะอยากคุยก็ไปคุยกันซะอย่าอยู่ในเขตบริเวณที่พระท่านกำลังสวด คือไม่กวนใครอ่ะ พอไปกวนหูที่สามปั๊บก็เป็นเรื่องแล้ว นะไม่ได้หูที่สองไปถามเพื่อนไปคุยกับเพื่อน ก็เพื่อนก็ต้องเสียสมาธิจากการพนมมือฟังพระสวด
ก็มาคุยกับเรา
เท่านั้นเองได้เรื่องแล้ว ซึ่งผมว่าหลายคนก็เคยทำนะครับที่พูดเนี้ยก็ไม่เป็นไรครับก็ ไปสามัคคีโดนหอกแทงปากกัน นะผ้าลงไป แต่ทั้งหมดนี้ บาปมันก็รออยู่แต่ถ้าเราหนีได้เราก็หนีตะพืช นะครับงั้นตรงนี้มันกลายเป็นปรามาสนะนี่เด็กๆผมก็ยังไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงดีเนี่ยคือมันก็พูดยากนะครับมันดูเหมือนเล็กแต่เวลาโดนเจ็บนะครับ ทีนี้ มันมีอีกอย่าง
ครับ
หนังสือพิมพ์มาสิ เดินซื้อกับข้าวตลาด ทิ้งอยู่ที่พื้นนะ
คือคนเราพออ่านแล้วมันหมดความสำคัญแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจใส่ใจ
บางทีมันห่อของมาแต่รูปในนั้นน่ะ พระเครื่องอ่ะ รูปพระพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ
คนเดินเหยียบ
ครับ
ไม่สนใจอ่ะ
หนังสือพิมพ์ปฏิทินบางทีสแตมป์แปะตามกล่อง
เอาว่าที่มีรูปพระ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรูปพระพุทธเจ้ารูปพระสงฆ์ก็แล้วแต่นะ ตอนนี้มันเยอะสิเนาะ
ครับ
คือมันพิมพ์ออกมาเป็น
คือบางครั้งมันล้นเหลือ
นิตยสาร ใช่ แทบจะหลบไม่พ้นนะหนังสือพิมพ์จะเรียกว่าเกือบทุกฉบับมันจะมีอ่ะนะ
บางคนมีหนังสือเป็นเล่มหน้าปกพระวางเรี่ยราดกับพื้นก็มี
ใช่
ไม่ได้สนใจอ่ะ
ก็เลยถามท่านบอกว่าแล้วจะ ไปถูกลงโทษยังไงท่านก็บอกไอ้ที่เหยียบรูปพระน่ะนะ มันก็มีทั้งรู้แล้วก็ไม่รู้
ครับ
คือบางทีรูปพระอยู่ข้างในก็มองไม่เห็น แต่ที่เห็นแล้วก็เหยียบโดยที่ไม่สนอันนี้หนักหน่อย ก็เลยถามท่านบอกแล้วเขาลงโทษยังไง ท่านก็เลยบอกว่าใช้ท่อนเหล็กนี้ หวดโบยที่ฝ่าเท้า ก็เล็กๆน้อยๆ500ที นะ
500ทีต่อครั้งนะครับ
500ทีต่อรอบ ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้ตีจนตายเปล่าไม่รู้เนี่ยนะ
มันก็ไม่ได้เล่าต่อนะ
ท่านก็บอก
แต่นี่ก็คือบอก500ที
บอกอันนี้ก็คือไม่ตั้งใจนะ
นี่คือเบา
อันนี้ไม่ตั้งใจนะถ้าตั้งใจนี่หนักขนาดไหนไม่รู้ตั้งใจคือแปลว่าเดินเห็นแต่ไม่สนนั่นคือกระดาษ แล้วเหยียบ
ๆมันคือการปรามาส
ก็เท่ากับปรามาสพระพุทธองค์เขาให้นะ
ครับ
งั้นหลายคนนะครับหนังสือที่บ้านบางทีมันก็วางกับพื้น
ปฏิทินบางทีก็หมดปีนั้นแล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้จะเปลี่ยน
มันก็เลยกลายเป็นว่า เราเผลอปรามาสกันไปเยอะแยะทีนี้แก้ไขยังไงดีกว่า
ครับ
เราก็ถาม
บางคนก็ทุกข์ใจอ้าวแล้วจะเก็บไว้ยังไงเต็มบ้าน
มันมีสองแง่ก่อน ที่เคยทำไปแล้วก่อนบางทีก็เผลอเหยียบหนังสือแล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีถ้ามีเราไม่เหยียบหรอก
ครับ
คนอย่างเรา
ถ้ารู้ก็ไม่เหยียบ
ไม่เหยียบแต่ว่าคนอื่นก็แล้วแต่ใจเขาละเนาะนะ
บังคับเขาไม่ได้
บางทีเดินไปยังเก็บตามตลาดทนไม่ได้ต้องเก็บติดมือกลับบ้านนะ เอามาเก็บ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 ไว้ถึงเวลาก็เผาสิเรา นะ ทีนี้ผมก็ยังบอกท่านที่มา สงเคราะห์บอกเรื่องนี้ให้ฟังว่า ผมเองใช้วิธีเผาให้หมดสภาพ ท่านก็บอกยังไม่ถูก ก่อนจะเผาอ่ะ ขอเข้ามาก่อน เราก็ลืม นะก็ว่าเผาให้มัน ไม่มีเหลือภาพซะมันจะได้จบไปนะ
เผาก็ไปการปรามาสอีกถ้าไม่ได้ขอเข้ามา
ขอเข้ามาก่อนขออนุญาตก่อน แล้วก็ ขอบารมีพระพุทธองค์เนี่ย มะลายสิมะลายความศักดิ์สิทธิ์ในรูปพระรูปพระทุกรูปนะ ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ก็นั่นคือพระพุทธเจ้า
ยัง เอาว่าเรื่องคือเราบางทีเราก็จับพลังพระเครื่องกันนะเนาะนะบางทีก็ดูออร่ามั้งเนี่ยนะเราก็พอทำกันได้บ้างนะถึงไม่ใช่ระดับเซียนแต่ก็พอจะรู้บ้าง ก็เคยพิสูจน์ทราบตามรูปพระตามหนังสือพระเครื่องที่เป็นพระเครื่องแท้ๆเนี่ย ปรากฏว่า พลังเท่ากับองค์จริงเป๊ะเลย ซึ่งถ้าใครอยากจะใส่พระเครื่องเบญจภาคีไม่ว่าเนื้อดินหรือเนื้อชินเนี่ย ถ้ามีรูปมีสแตมป์เนี่ยไปรษณีย์ออกมาสแตมป์สวยเป๊ะเลยนะเพราะองค์ติดรางวัลล้วนๆเอาเลยครับตัดมาเลี่ยมได้เลย
ครับ
พลังเท่าองค์จริง
ในปฏิทินก็เอามาเลี่ยมกรอบได้นะครับ
ได้นะถ้าไม่ถือสาถ้าจิตถึงนี่ได้หมดเลยนะแต่ถ้า จะเปลี่ยนเรื่องป่ะเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องเชิญไปนะเอานิดนึงก็ได้นะ คือรูปพระถ้ามีก็ลือลาธิฐาน กับพระเสร็จแล้วก็อรหังสัมมาเสร็จแล้วก็ อธิษฐานขอท่านที่ลูกขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดแผ่บุญบารมีของพระองค์ท่านลงมาสถิตณรูป ของพระพุทธองค์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าในการเคารพบูชา
มันเป็นการบูชา
เต็มเป๊ะเลย
อันนี้สำหรับผู้ที่แบบเห็นภาพที่วางล่วงลงไปเรียกว่าหมดประโยชน์แล้วอยากเอามาบูชา
ก็จริงๆเรามีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มั่นใจจะเติมด้วยการอธิษฐานอย่างเงี้ย
ครับคือ ขอเพื่อบูชา
เป็นการเขาเรียกอธิษฐานเอาอะนะ
อันนี้สำหรับท่านที่ไม่อยากทิ้ง แต่ถ้าท่านที่ต้องการ
ทีนี้ถ้าจะเผาก็ต้องขออนุญาต1ขอเข้ามา2 3ขอบารมีพระพุทธองค์ท่านมาลายความศักดิ์สิทธิ์ในรูปพระนั้นให้หมดซะก่อนแล้วจึงเผา นี่คือคำตอบที่ได้ว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าบางทีเราจะเก็บไว้กองพเนินมันก็เก็บไม่ได้นะ บางทีเจอตามหนังสือพิมพ์บางทีต้องฉีกเฉพาะรูปพระเอามาเก็บใส่ตู้ตัวเองไว้เพราะ มันทนไม่ได้อะเรารู้อะไรอะนะแต่คนไหนเขาไม่สนมันก็เรื่องเขาก็แล้วกันแต่นี่คือที่บอกว่ามันหลายคนไม่รู้ไปเข้าข่ายปรามาส ทีนี้ปรามาสไปแล้วทำไง ขอขมาพระพุทธองค์ครับ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาบาลีก็ตามใจเถอะ นะ
ครับ
เอาว่าให้ได้ความหมายว่า ลูกขอขมาลูกขออโหสิกรรมต่อสิ่งได้ผิดพลาด ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจที่ล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธองค์ท่านโปรดเมตตา งดโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้า จะขอปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็น ชาวพุทธที่ดีต่อไป อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเรียงคำเอาก็ได้หรือจะไปเอา ที่เป็น คาถาภาษาบาลีเนาะ
ขอเข้ามา
ขอเข้ามาพระรัตนตรัยก็ได้นะฮะที่เป็นภาษาบาลีนั่นก็ใช้ได้ครับ
จริงนี่ ทุกวันนี้ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะ
มีเยอะแยะหมดนะแต่ผมถนัดภาษาไทยที่สุดอะ ผมก็เรียงเอาเลยอะตามใจผมอะ
ถ้าภาษาบาลีจะขึ้นว่า
พังอปราทัง
สัพพังสัพพังอปราทังขมะธัมเมพันเต
นะถ้าจำไม่ผิด เนี่ย
เนี่ยเป็นคำขอเข้ามา
เมื่อก่อนเคยท่องกันแต่ตอนหลังรู้สึกตัวเองไม่ถนัด
จะคล้ายๆคำขอเข้ามาหน้าโบสถ์นั่นแหละครับสำหรับผู้ที่บวชอ่ะ จะให้คำขอเข้ามาเดียวกัน
งั้น ท่านไหนเคยไปพลาดพลั้ง ที่เกี่ยวกับการปรามาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ ใช้วิธีขอเข้ามาครับเดี๋ยวนี้ผมยังต้องขอเข้ามาประจำเลยคือเผื่อพลาด นะต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับเพราะว่าหนักจะได้เป็นเบายังไงเราก็เคลียร์ตัวเราตอนที่ยังมีความรู้ตรงนี้อยู่เนี่ยเราเคลียร์ได้
ครับ
มันอาจจะไม่หมดไปเลยนะแต่มันก็ยังดีกว่าไม่เคลียร์ นะ
อันนี้คือการขอขมากรรมและก็การปรามาสพระพุทธพระธรรมมีอีกอันนึงครับครูคือการปรามาสพระสงฆ์ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากบางครั้งเนี่ยเพื่อนบวช
อืม
เนาะเราเป็นเพื่อน
อืม
เนาะความเคยชิน
อืม
พอเจอเพื่อนจะทักทายกัน แต่เวลาเพื่อนบวชเนี่ยความเคยชินกับความเป็นคนยังไม่ได้บวชบางทีทัก
เนี่ย
เป็นไงบ้าง สบายดีไหมเนี่ยเหมือนการทักเพื่อนกันปกติแต่ตอนนั้นเขาเป็นอยู่ในเพศพระภิกษุ
อืม อืม ก็เข้าข่ายปรามาสพระสงฆ์อ่ะ คือท่านจะเป็นพระดีไม่ดีนะเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เอาว่าเรื่องหนึ่งถ้าว่าท่านทำไม่ดีท่านก็บาปของท่านนะ แต่ว่า โดยเพศแล้วมันจะแยกระดับกันด้วยศีล ถ้าพูดถึงทางพุทธศาสนาก็คือพระท่านอยู่ในกรอบของศีล227ส่วนคนนี้ก็มีทั้งรักษาและไม่รักษาศีล เพราะงั้นโดยเพศนะ เป็นคนธรรมดาก็คือต่ำกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้าไปทำตีตัวเสมอ ยิ่งคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมนี่มักเกิด นะครับแม้แต่คนที่เกี่ยวข้องอยู่ในวัดประจำทุกวันทุกวัน จนเห็นพระเป็นพวกเป็นเพื่อนไปเลยหรือบางทีดุพระอีก
บางทีพูด สอนพระพูดคุยหยอกล้อกันเหมือนเป็นคนสนิทอ่ะ
เอ อข้างล่างเขาจดใส่บัญชีไว้นะครับว่าปรามาสพระสงฆ์นะครับแรงเหมือนกันนะครับเพราะงั้นไงก็หลีกๆไว้หน่อย
ครับถ้ารู้ว่าท่านปฏิบัติไม่ดีก็คือไม่ยุ่ง
นะ
หรือว่า
ก็ไม่ยุ่งไม่สนับสนุนไม่ใส่บาตรไม่อะไรก็คือตัดเขาเรียกตัดท่อน้ำเลี้ยง
อ่า อ่า ครับ
นะ ก็คือให้เหี่ยวไปเองก็แล้วกัน ง่ายที่สุด
ครับดีกว่าการไปปรามาส
ไม่งั้นมันเสี่ยงตัวเราอะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไปว่าหรือไปอะไรโดยที่เราไม่รู้จริงต่อให้รู้จริงบางทีก็ยากเลย นะต้องเป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์เขาจัดการกัน
เราก็ต้องไป เขาเรียกอะไรไปร้อง ต่อคณะสงฆ์ให้เขาจัดการกัน
ก็เอาว่าแล้วแต่กรณีเนาะแต่อันนี้คือเกริ่นให้ฟัง
ครับ คร่าว
แต่มีพวกหนึ่งหนัก ปลอมพระ ขายพระ เอาว่าเคยมี เขยทางวัดสิงห์เนี่ยนะเป็นพี่ที่ผมรู้จักคนหนึ่ง เขาฝากช่วย ติดตามคนคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ก่อนนั้นเนี่ยเขาปลอมพระหลวงปู่สุข พิมพ์สี่เหลี่ยมตะกั่วนี่นะครับ
ๆครับ
บอกช่วยตามหน่อยพอจะ ช่วยเหลือได้ไหมเขาคิดว่าน่าจะลำบาก ผลปรากฏว่า ลงลึกมาก ก็เหมือนอยู่ในเตาหลอมน่ะตอนนี้
ครับ
คำว่าเตาหลอมก็คือไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักการลงโทษ
ตลอดเวลา
วันพระใหญ่ก็ไม่ได้ขึ้น ไม่มีสิทธิ์
ครับ
หลอมอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับเกิดตายเกิดตายแบบถี่ยิบเลยสรุปร้อนอยู่ตลอดกาล แล้วเมื่อไหร่จะหมดตอบไม่ได้ นี่ตายมาประมาณ40 ปีแล้วมั้งนะ ก็ยังหลอมอยู่เพราะโทษมันหลักพันปี
ครับปลอมพระ
นี่ วันนั้นเผอิญท่านที่มาคุยด้วยก็ยังคุยเรื่องนี้กันท่านก็บอกเหมือนเตาหลอมนะ ก็คือเขาได้หลอมพระไงหลอมตะกั่วทำพระก็ได้หลอมมั่งไง นะทีนี้กลายเป็นคนโดนหลอมมาสิ ก็เหมือน
คืออันนี้นี่ไม่มีโอกาสแม้แต่วิเดียวเสี้ยววิ
เตา ไม่มี
ก็ไม่มีโอกาสได้
น้องๆอเวจีน้องๆอเวจีเกือบเลยอ่ะเพราะงั้นพวกปลอมพระ ท่านอาจจะได้เงินทองมาใช้จ่ายตอนนี้เห็นคนที่ไปซื้อเป็นไอ้โง่ นะ ก็ คนเข้าไปอยู่ในวงการตรงนี้มันทำให้เลยจุดตรงที่คิดถึงบาปบุญนะเพราะรายได้มันเข้ามาแทนนี่ได้ง่ายนะ
กลายเป็นอาชีพ
แล้ว ไม่ใช่พวกไหนชาวพุทธทั้งนั้นนะที่ทำอะ
ครับ
นะ พวกฝรั่งเขาไม่มาทำหรอก นะ จะมีบ้างก็เดี๋ยวนี้ฝรั่งเริ่มเปิดแผงพระแล้ว เจอแล้วนะเจอที่สิงห์บุรีครั้งนางบวชครั้งปรากฏว่าหาเหมือนหาวัตถุโบราณนะเกี่ยวกับพระเนื้อชินอะไรตั้งแต่ยุคลพบุรีอะไรมาเนี่ยเอาส่งประเทศเขาได้ราคาสูง ทางนู้นก็ถือเป็นวัตถุโบราณแล้วก็ศิลปะ นะเขาไม่ได้นับถืออะไรหรอก ก็มาเปิดแผงเพื่อรับซื้อพระตรงนี้นะไปเจอยังงงอะอะไรวะแย่งอาชีพคนไทยละ นะ พวกขายพระผิดไหม ก็ยังได้คุยกับท่านที่มาต่อคุยด้วยจำได้วันที่คุยนะมันคืนวันศุกร์นะที่คุยกัน
ครับในครั้งที่สอง
มาคุยกันท่านก็ พูดถึงพวกที่ขายพระนะฮะ แม้แต่หลวงปู่สุขท่านก็ยังบ่นว่า ปลอมพระท่านเยอะเหลือเกิน แต่ก็ต้องบอกว่าพระปลอมที่ ทำหลังๆนี้ อันนี้หลวงปู่สุขท่าน มาส่งเคราะห์ช่วย บอกช่วยแนะนำหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนทางที่พวกผมมีกันนะ ก็ พระปลอมของหลวงปู่สุขทั้งหมด หลังๆนี้นะครับของเดิมเนี่ยลงด้วยอภิญญาฤทธิ์ พลังออร่าจะเขียวปัดเลยนะครับ เป็นสายฤทธิ์แต่หลังจากที่หลวงปู่ท่านละวางฤทธิ์ณปัจจุบันนี้ท่านเดินสายโลกุตระ พลังที่แผ่ลงมาเป็นพลังสีขาว นะครับ เหมือนกับเป็นพลังอะไรดีพลังทางพุทธะนะ
ครับ
พลังโลกุตระจะใช้คำไหนก็ไม่รู้กันเนี่ย จะเป็นออร่าสีขาวนะครับ งั้นพระปลอมทั้งหมด หลวงปู่ต้องแอบตามไปลงหมด อันนี้ที่ท่านมาบอกแล้วเราก็เช็คเจออย่างนั้นจริงๆคือตกลงว่าพระหลวงปู่ปลอมแท้นี่เช็คพลังไม่ได้มีทั้งนั้น ผมก็เคยเช็คและรู้ตั้งนานแล้วว่าเอาหลวงปู่เปลี่ยนแนวแล้ววางฤทธิ์แล้วก็ไปสายโลกุตระจากพลังที่ลงมา พระที่เป็นแบบนี้ที่เป็นพระปลอมที่ผมพบก็มีหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่ทวด หลวงปู่ปานที่เป็นของปลอมนะ จะมีพลังแบบนี้ทั้งหมด คือท่านมาลงเพื่อ ให้คนที่เคารพท่านและเอาไปใส่เนี่ย จะได้ของที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว นะอันนี้คือความลี้ลับที่เราได้มาก็เปิดเผยนะครับ
ครับ
ส่วนจริงไหมอย่าเชื่อนะ เล่านิทานให้ฟังนะเนี่ย
ครับ
นะ ห้ามเชื่อนะครับนอกจากคุณพิสูจน์ได้แล้วค่อยเชื่อ
ครับ
ย้ำคำนี้นะครับทีนี้วกมาเดี๋ยวฉลับไปไกล พวกปลอมพระแล้ว แต่พวกขายล่ะ ขายเป็นอาชีพเนี่ย มันก็เท่ากับปรามาสพระพุทธองค์ด้วยปรามาสพระสงฆ์ด้วยท่านที่มาต่อเมื่อคืนวันศุกร์ก็บอกว่าเขาแล่ ก็เอาเงินพวกจากการขายไปเลี้ยงชีวิตนี่เขาก็เลยแล่เนื้อออกให้เหลือแต่กระดูก นะ ก็กินไปสร้างเป็นเลือดเป็นเนื้อก็เลยแล่ออก
สยดสยองเนาะ
พอแล่ออกหมดเหลือแต่กระดูก ก็ตาย เขาก็ราดน้ำทิพย์ให้ฟื้นเสร็จแล้วเนื้อก็จะเต็มเหมือนเดิมแล้วก็แล่ใหม่ แล่นานไหมก็โห กี่ร้อยปีก็ไม่รู้นะ นานนะครับเล่นปรามาส พระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยโทษมันจะหนักนะครับดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่โทษหนักจังเลย ไปยุ่งกับ ทางศาสนาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้น ห่วงนะ
สำหรับผู้ที่นะครับจำหน่ายพระหรือว่าให้เช่าบูชาพระนะครับถ้าท่านนำเงินส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้ของการนำพระไปเช่าบูชาหรือว่าจำหน่ายให้กับผู้อื่นนำเข้าสู่พระศาสนาเป็นการชำระหนี้สงฆ์นะครับกรรมก็จะบรรเทาเบาบางลงไปได้ในส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ในยุคที่ศาสนายังไม่เสื่อมถอยเนี่ยบุคคลเนี่ยเคร่งนะ
อืม
เคร่งครัดในการนับถือของพระพุทธศาสนาปฏิบัติตน
อืม อืม
อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย เขามีความระวังสูงแต่พอเวลาเริ่มเสื่อมถอยเนี่ยคนเริ่มไม่สนใจบางครั้งก็ละเลย
อืม ประมาท
คือเข้าไปวัดบางครั้งไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ไม่มี
กระทำความผิดโดยที่ไม่รู้เรื่อง
เยอะเยอะมากบางทีก็ต้องศึกษาเอาเนาะในฐานะเป็นชาวพุทธไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ
คือบางครั้งจะมาตอบว่าไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็เหมือนถ้าพูดภาษาที่แบบรุนแรง มันคือเสียชาตินะ
อืม
เกิดเป็นชาวพุทธกลับไม่รู้เรื่อง
อืม
บางคนเป็นศาสนาอิสลามเมื่อวานไปกรุงเทพไปเจอ นักปฏิบัติคนหนึ่ง
อืม
พ่อแม่ญาติพี่น้องก็คือตระกูลทั้งหมดเป็นมุสลิม
เอา
แต่ว่ามีเหตุให้มาเปลี่ยนแปลง
อืม
นับถือพระศาสนาปฏิบัติได้เร็วมากเขาให้
อันนั้น
คำสอนอย่างหนึ่งให้ฟังว่าทำไมฝรั่งถึงปฏิบัติได้ดีกว่าคนไทยเพราะฝรั่งไม่มีตัวยึด ไม่มีตัวให้คิดมากเขาปฏิบัติได้ไวมากครับ
ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาก็คือชาวยุโรปดีกว่านะที่มาศึกษาพุทธศาสนาในเมืองไทยนี่ต่างกับคนไทยที่เข้าวัด
ครับ
คนไทยนะเข้าวัดไปทำบุญ ไปหาบุญ
ครับ
แต่ฝรั่งอ่ะเขามาหาธรรมะ
ครับ
มันคนละหา
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วฝรั่งเลยได้ของดีไป
ครับ
คนไทยก็ได้บุญไปไง
เหมือนใกล้เกลือกินด่างเนาะ
<laughs>
อยู่ใกล้
เออ
แต่ไม่ได้สัจธรรมไม่ได้จริงความพระธรรม
เออ งั้น ก็ฟังธรรมแล้วมันยานอนหลับดีๆนะ
ครับ
ก็เริ่มไล่จากทานไปก่อนนะครับแล้วก็ไปศีล แล้วก็ไปภาวนาใครอยากได้ก็ทำเอา
ครับ
ของใครของมันนี่ของพะเนี้ยนะ
ครับ
ก็ถือว่า คนไทยเรา เอาว่าชาวพุทธดีกว่าเนาะก็ปรามาส พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันไปไม่น้อยนะครับ
ครับ
โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ก็ยังไง ขอเข้ามาพระรัตนตรัยซะประจำหน่อย
ยิ่งหลังๆยิ่งโลกเกิดความเจริญมากขึ้น การปรามาสมากขึ้น
มาก
สังเกตบางครั้งเกิดเหตุการณ์ข่าวเกี่ยวกับพระศาสนา
อืม
หลายๆครั้งเราก็จะมองเห็นว่าบุคคลเข้าไปถกเถียงพูดคุยเรื่องต่างๆทั้งดีและร้าย
อืม
ซึ่งบางครั้งเราก็มองว่าบุคคลนั้นไม่ได้เห็นจริงนะ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นจริงก็เป็นการกล่าวหา
อืม
มันก็เป็นการปรามาสโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม ก็ ถ้าที่บอกกล่าวมานี้ก็ เป็นมุมมองแล้วก็มีท่านที่มาบอกด้วยความเป็นห่วงนะ
ครับ
ตั้งแต่เอาหอกแทงปาก <laughs> ผมก็โอ้ ผมก็โดนด้วยสิเราก็ว่าอย่างเงี้ย <laughs> ก็เคยคุยเหมือนกันนะเวลาพระท่านสวดตอนงานศพเนี่ยบางทีมันก็ มีธุระต้องคุยกันบางทีเราก็แอบคุยเหมือนกันนะ อ้าวเราด้วยเหรอนี่เลยอ่ะ ก็เลยต้องตั้งหน้าขอเข้ามาพระรัตนตรัยเลยนะ ก็ยังพวกที่ มีพระเครื่องเก่าๆด้วยนะครับ เสียนเขาว่าไงป่ะเขาเก็บเข้าลัง เอ๊ะนี่เห็นพระเป็นอะไรวะเนี่ย อ้าวใช่ไหมเคยได้ยินไหม
ครับ
เก็บเข้าลังนี่เห็นมึงเห็นพระเป็นอะไรกันเนี่ย นะเป็นของเล่นนี่หว่านะ นั่นของสูงนะเนี่ยเล่นของสูง บรรดาผู้เล่นพระสะสมพระเครื่องทั้งหลาย ก็หลายท่าน บางองค์รู้ว่าปลอม ที่โยนทิ้งเลย หักทิ้งเลยก็มี คือตายหาแล้วรูปพระนะ หักทิ้งเลยผมนี่เก็บไว้เป็นกล่องเลยถ้าพลาดได้ของปลอมมาเนี่ยเอาไว้ ถ้าเกิด เขาสร้างพระประธานที่ไหนก็จะเอาไปใส่ฐานพระประธานไม่กล้าเลยครับนะงั้นระวังหน่อยนะครับแม้แต่ของปลอมก็ห้ามปรามาสนะครับเพราะรูปนั้นรูปอะไรให้เราคิด นั่นรูปพระพุทธองค์ แค่รูปก็เป็นเรื่องแล้วครับถ้าเกิดเรา ไปหักไปโยนทิ้งไปอะไรเนี่ยนะฮะ เพราะงั้นก็ฝากพวกที่นิยมพระเครื่องด้วยคือผมก็หนึ่งในนั้นนะ แต่ผมไม่ประมาทแต่ผมรู้ว่ารูปอะไรผมจะเก็บอยู่ในที่ที่เหมาะสมทั้งหมดไม่ว่าจริงหรือปลอม ผมก็จะเก็บไว้หมดนะครับ
ครับก็สรุปความตอนนี้เนาะ สำหรับ เรื่องของการปรามาสพระรัตนตรัย เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาส ก็เดี๋ยวจะมาเล่า เรื่องราวเกร็ดความรู้ให้กับญาติธรรมได้ฟัง นะครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ